สิพามาเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดปลาไหลเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาไหลที่ผมได้หั่นได้ซอยไว้แล้วเนาะครับเนาะ ก็เป็นมีกระชาย ใบกะเพราที่ผมจะต้องเอามาใส่เนาะครับ ปลาไหลนี่เป็นปลาไหลที่ไปไสมาได้เด้อครับ บ่ บ่แม่นปลาไหลซื้อนำตลาดซื้อ ไปไสมาได้จากธรรมชาติ นี่ผมก็สิหั่นกระชายไว้ ขาดบ่ได้ครับ ปลาไหลเจ็ด ปลาไหลประมาณสี่ตัวครับ สี่ตัวเจ็ดขีดครับ ก็ถือว่าตัวบ่ใหญ่ปานใด ก็พอ พอกินนี่ล่ะครับ แม่นใส่หลายแม่นหอมเด้อครับกระชาย อันนี้ก็สิหั่นพริกเนาะครับเนาะ หั่นพริกสด แต่ว่าพริก พริกที่ตำใส่พริกแกงนี่ผมสิใส่เป็นพริกแห้งเด้อครับ มันจั่งเผ็ดจัดจ้าน พริกแห้งแล้วก็กระเทียม แล้วก็ตำใส่กันกับพริกแกงเนาะครับเนาะ เมนูแบบนี้มันต้องมีรสชาติจัดจ้านจักหน่อยเนาะครับ มันจั่งบ่คาว มันก็อยู่ที่คนกินเผ็ดกินบ่เผ็ดนะครับ แต่ว่าผมว่าเมนูแบบนี้มันต้องกิน มันต้องมีรสชาติจัด จัดจัดเผ็ดเผ็ด อันนี้ผมก็จะมาคั่วพริกแกงที่ผมได้ตำไว้แล้วเนาะครับเนาะ พริกแกงตำ ตำพริกแห้งกระเทียมใส่ เอามาผัดก่อน ผัดให้มันแตกมัน ปลาไหลนี่ผมสิเอาไปลวกก่อนนะครับ ผมลวก ตอนนี้ผมก็ลวกไว้แล้ว ลวกพอ อย่าไปลวกโดนนะครับ ลวกพอไอ้น้ำยางน้ำนี่มันออก น้ำคาวมันออก เทปลาไหลลงไป ลงไปผัดครับ ผัด ผัดไปเรื่อยเรื่อยจนเนื้อมัน เนื้อมันสุกเนาะครับเนาะ ใช้เวลาจักหน่อย ปลาไหลธรรมชาติครับ บ่แม่นปลาไหลเลี้ยง ปลาไหลใส่นำคลองนำส้าง ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินเด้อครับ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ อันนี้ผมสิใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อย น้ำปลานิดหนึ่งครับ ตามด้วยผงชูรส รสดีจักหน่อยครับผม เป็นใส่แค่นี้นะครับ ใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวมันเค็ม ผัดไปเรื่อยจนกว่ามันจะสุกครับ ผู้ลางคนเขาก็ตำพริกสดใส่กับเครื่องแกง แต่ของผมนี่ต้องพริกแห้ง มันจั่งเผ็ดสะใจ อันนี้ก็เทเติมน้ำจักหน่อยนะครับเนาะ ผัดไปเรื่อยเรื่อยครับ พอสุกแล้วผมก็สิเอา เอ่อ กระชาย พริกสด ใบมะกรูดที่หั่นไว้ใส่ลงไปครับ เป็นพริกสด เป็น ขาดแต่พริกไทยเม็ดครับ พอดีหาบ่ได้พริกไทยเม็ด ผมเลยใส่เป็นบักเขือ เขือเปราะแทน ผัดไปเรื่อยครับ ขั้นตอนนี้ก็สุกแล้ว ก็เป็นใส่ใบโหระพา ไอ้ใบ ขอโทษครับ ใบกะเพรา ใส่ลงไป สุกได้ที่แล้วครับผม อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนการผัดแล้วนะครับเนาะ สุกเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ เมนูผัดปลาไหล มากินข้าวนำกันครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม